เอารถมารถมาเข้าไปหาแม่แล้ว
แบตจะหมด
มาเข้าไปหาแม่นะ
นะ
รถชนรถชน โอ้ยรถมารถมา
ไม่กระจาย น้ำ
ได้เอ๋ได้เอ๋ได้
มาแล้ว ไม่ต้องหลับตาเลยทำหน้าปกติเออ คิดว่าหล่อจังแล้วนะทำท่านั้นน่ะ เอาไปหาพ่อไป <laughs> เอาไปไป ไป ขอบคุณครับเลย
ขอบคุณครับ
ผมชื่อ เด็กชาย
เด็กชาย
สุริยวิทย์
สุริยวิทย์
ปานสันเทีย ปานสันเทีย
ปานสันเทีย
มีน้องชื่อ เอาเร็ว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  สวัสดีครับ ผมเป็นเด็กดีครับ โอ้โห
ไม่น่าความเลย
เออเอา เออ เออเอาให้พ่อดูเด้อ เออ ไหนให้พ่อดูที่ไหว้สิแบบไหน ไหน เอา
รถรถ รถ
เอาเอาเชื้อโรคเอาเอา
นอนนอน
นอน
นอนเออนอนเลย นอนเลย
นอนเลย
นอน
ทำไมกล้าเล่นนะออยเนาะน้ำ
ไล่ก็ได้เว้ย
เป็นสกีก็ได้
เห็นใครเล่นเนี่ย ฮะ
ไปไว้ยายพ่อดู
อืม อืม
มันนกแท้ๆนะมัน
เอาไว้
นักเรียนก็น้องก็
ไม่มีอะไรเขียน
หันหน้ามาทางแม่น่ะหันหน้ามาทางแม่น่ะ
ไม่เล่นกับตะเลย
ไหนแม่อยู่ไหน หันไปดู
อ่า
ได้เรียนไล่น้องเขา
เออเอาสิ เดี๋ยวแม่ถ่ายเสร็จเดี๋ยวแม่จะไม่เลียวฟาดนะทีเนี้ย
ของนี่ลึกเหรอ นะ
นอนเลยนอนลอยคอเลย นอนลอยคอเลย
ไห วดิ
เอาเลยเอาเลย
บอกเลย
นอน
นัดอยากตายมั้งเหรอ เรียนด้วย
อะไร พูดน่ะน้องหนูลูกเกนอ้อย น้องหนูลูกเกนน่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา
อันที่เก่า
นอนจีเก้า
โอ้ยโอ้ย เคยเขียน โอ้ยโอ้ยกระโดดน้ำนี่นะสิ กระโดดบอดี้
เนี่ย
ป้าเห็นชัดไหมเนี่ยลองดูดิ
น้องนัทอยากลองน้องนัทก็ว่ายน้ำเหมือนน้องสิ
ว่ายน้ำเห็นน้ำตรงนี้ นี่มีอะไรแล้วกันเหรอ
อ๋อไม่กลัวพยาธิเหรอลูกเชื้อโรคในเนี้ย ฮะ เชื้อโรคเต็มเลยนะขี้เป็ดขี้ไก่ขี้วัวนะออยทำไมกล้าเล่นลูก
บัวไม่ได้
น่าก็ขี้วัวนะคอกวัวอยู่ตรงเนี้ยขี้วัวก็ขี้ใส่ดู ทำไมออยกล้าเล่นล่ะ ฮะ
ไม่กล้าเล่น
ออยมีสกปรกนะดูไหนจะขี้ออยมาขี้แถวนี้อีกเชื้อโรคนะดูเห็นไหมล่ะไอตัวดำๆเนี่ยเชื้อโรคนะเห็นไหม เห็นไหมน่ะ เห็นไหม
เดี๋ยว
แล้วทำไมออยเล่นล่ะ หืแล้วก็อะไรติดหัวก็ไม่รู้หนอนไต่ยัวเยี้ยเลยเอารองเท้าขึ้นเก็บขึ้น
เก็บขึ้น
เก็บขึ้น เร็ว
จุนจุน
ป้าเอาถ่ายอย่างนี้เลยนะ
อืม
ที่ทำเป็นเลขอย่างนี้เลยนะ
อืม
ไม่ใช่แก๊กแก๊กแก๊กงี้นะ
พุ่งพุ่งอ่ะ
ไปขึ้นขึ้น
เยอะไม่ได้
อุ้ยนานนานนาน อุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว วิ่งมาเลยวิ่งมาวิ่งมา วิ่งมาเลย วิ่งมาเลย
เออเอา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  เอาลูกหันหลังเอือกใหญ่ถึงเลย
เอาแรงเลย
เวียกไง พอก่อนให้พ่อทำงานก่อนลูก กล้องไอ้ว่ากล้อง อะไร อะไรเข้าตา จ้า
โยน ตา
หายแล้ว
หาย ดวม ดวม
อือหือ เปื้อนเปื้อนเปียกขี้โคลน
เบาวะ
น้ำซึมถึงนั่นไหม โอ้ยขี้โคลนเดี๋ยวค่อยดู
ลอยอยู่
ทางนี้ด้วย
ไอ้ไม่ไปไม่ไปเปียกเปียกไม่ไปลูก
จะเป็น
น่ากลัว
ที่พวกเขาสองคนนะ มาเลย ลงบ้านเลย มันหน้าบ้านน้องลงมาที่ คุณดา
แล้วยาลงต้นไม้
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
โอ้ไอเล่นดินตากดิน เออตากดิน
เดี๋ยวพ่อยายจะขี่มานะ พ่อขี่มา ขี่ให้ถูกขี่ให้ถูกแม่ขี่พ่อขี่ให้ถูก ขี่มันขี่อะไรด้วย
พูดไม่พอพ่อไม่ฟังด้วยแล้ว
ขี่ให้ถูกพ่อ เอามันไม่ขี่ไม่ถูก
ออยพูดไม่พอน่ะ
ขี่ให้ถูกพ่อครับพ่อ เขานะ นี่เขาเรียกว่าเขานะ เขา แม่เขานะครับ ไอ้มันกระโดดจิ๊กกระโดดจิ๊กกระโดด เพลง เพลง ต้องทำให้ถึงในใจน่ะ เพลงนี้ เพลงต้องทำให้ถึงในใจเขาลงแหละ แม่ เขาลงเลยแม่เขาลงเลย เปิดซะไอ้มาแข่งกันก่อนใครถึงของไอ้อยู่ใกล้ๆของไอ้แม่อยู่ใกล้ๆมาก ไอ้ไม่อยู่ตรงนี้คะ
เขาถึงเขาก็วิ่งลงหย่อนขาลงธรรมดา
ตรงนี้ 1 2 3ถึงก่อนพี่อ้อยไอ้ถึงก่อน ไปอยู่ใกล้มาพี่อ้อยมาใครไปถึงต้นนั้นตรงนั้นก่อนไหน ตรงนี้นะ ตรงไหนไอ้ตรงนี้ ตรงนี้เว้ยใครไปถึงพ่อก่อนกันเนี่ย เดี๋ยว ตอนนั้นนี่ชนะสองรอบไอ้ชนะไปเลยชนะแล้วมาเขาถึงแข่งกันตรงนี้ไอ้ถึงแม่ด้วยเขาถึงพ่อนะ อะไรอ่ะ1 2 3มา เลยไม่ใช่ในพ่อพ่อ เขาลงไปหาพ่อดิ พ่อก่อนเอาไว้
มันลึก
ถึงคอกันเลย
ไม่เอา
อันนี้ก็ถึงคอเลยอ่ะตัวไอ้เตี้ยขอลอยธรรมดา เฮ้ยเฮ้ยสวยเลยเขามาเคลียร์เลย
เอาพ่อให้ไรเอาตีตีน กวักมือด้วย
มือแข็ง <laughs> ลอยอย่างเดียว
เอา เอาหงายก็ได้เอานอนหงายอ่ะ
ไอ้พี่ยาจับไอ้น่ะ
เฮ้ยไม่ได้พ่อไม่ได้
ให้ไอ้ดีกว่า
ไอ้
เอาไปวางก่อนแมวมาเล่นนะแม่
แม่
เอาทิ้งก่อน เอา ไป เอา เดี๋ยว เอาทางนี้เอานี่พ่อจับไว้ให้
เขาคว่ำหน้าแล้วก็ตี
เอาตีตีน
เออตีตีน
เอาตีเอามือด้วยมือด้วย
ตีธรรมดาไปตีสุดแรง
เอาอีก
มัน
ทำมือกวางๆนี้
ไอ้เมืองไอ้ตกเลย
เออนะดูพี่อ้อย ดูพี่อ้อยนะ
ไอ้จิ๊บไก่บ้านนั้น
นะไป
พ่อเอาหวายไปหาพ่อเลย
ไปมา
พ่อ ไอ้บ้านไอ้หวายไปไอ้
หัว
หวาย
เพื่อนนะมาสระหัวมา
ไออยู่ขอบๆแล้วลูกอย่าลงไปฝั่งพ่อ
มาดู
มาสระหัวก่อนเอาตะละเอาทิ้งไม่ต้องเอา
เอาแชมพูมาไหมน่ะ
ไม่ได้เอามา
มันมา
มาสระหัว
ขอลอยได้ไหมขอลอยขวดมาพี่ลอย
มันไม่ร้อยมันขวดน้อยเกิน
เอาขวด
โอ้ อย่าตีนอย่าตีน อย่าตีนเอา
ฮะ
ตีตีนอย่าตีแล้วตีตีน เอากวักมือด้วยกวักมือด้วย เออ
พ่อขอหนาขอหนา
เอามา
อุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ลื่นลื่นลื่น
อ้าวอ้าวโอ้ยออย ไอ้มาทางนี้อย่าไปทางนู้น
เอาไป
เออเสร็จละ เดินได้ละพ่อพ่อพ่อ
มา
โห
มา มา
อะไรเนี่ยมันแหลมแหลมมันต่ำได้เลย
ต้นหญ้า
เอาไป
ดึงออก
เอาตีนอย่าตีนออก
ต้นหญ้าอะไรแม่
กวักมือ
ตีธรรมดาไม่ได้ตีแรงตี
เฮ้ยพ่อพ่อ
เอา เออไป
ไอ้ลูกอันนี้ว่า
ออยออยทำเถอะ
จะเป็นใครของเขาที่
น้ำมีตะกี้โคลนก็เล่นกัน
พ่อดึงให้ขึ้นบ้าง พ่อดึงให้ขึ้นบ้าง
ก็คือนี้เองแค่นี้ตื้นๆดู
ขึ้นยาก
ไม้ก็แหลม
โอ้มันเล่นมวยทะเล
ไม้ก็แหลมน่ะดันไม้ออกก่อนเดี๋ยวก็ตามตา
โย้ ย พ่อ
นี่ไม้มันแหลมตามตา
พ่อ ช่วยบ้างไอ้ที่เล่นมวยทะเล
เด็กน้อยอดใจไม่ไหวลงไปเล่นน้ำกันแล้ว โอ้โหท่วมคอเลย
โอ้โคตรตามอ่ะ
<laughs>
โคตรตาม
โอ้โห
โคตรตามอ่ะ
ว่ายน้ำเล่นกันแล้ว
น้ำโคตรตามพ่อ
ก็ตามไรนะท่วมหัวพี่อ้อยแล้วเห็นไหมนั่น
ตามอ่ะทำไมยืนถึงนี่เลยล่ะในแม่บอกว่าถ่วม โอ้โคตรต่ำพ่อไอ้บ้าแล้วถึงแค่เอว
เออนี่ก็ได้เยอะแล้วมันก็ซึม
ไม่ถึงเอวเลยจ้ำ
แค่นี้ก็เล่นไปก่อนงานยังไม่ทำ
เธอทำอีกได้อีกใช่ไหม เธอวันอื่นได้อีกใช่ไหม
เออ วันนี้พอแล้วรดต้นไม้อีก
พ่อหน้ามันมดไหม
น้ำมันก็แห้งไปแล้วระเหยแห้งไปเรื่อยๆหมดแล้ว
ไม่ใช่น้ำมันนั่นอ่ะ
ครับสนุกสนานน้ำขี้โคลน เอาน้ำบาดาลซื้อน้ำบาดาลมาให้ลูกเล่นสนุกกันใหญ่